ก่อนมองกล้องพี่หน่อยเว้ยเดี๋ยวพี่ขอรบกวนแป๊บหนึ่ง
เอาเอาเลย
เอาละ โอเค แนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีครับ มุมแดงก่อน
สวัสดีครับ ผมกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ครับ
อ่า ส่วนน้ำเงิน
ครับผมเสาเอกอรัชยา
อ่า คู่นี้นี่ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นเลย ไฟต์นี้ไฟต์ที่สี่แล้วกุมารดอย
ครับ
อ้าวสามครั้งทำไมมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็แพ้สองเสมอหนึ่งครับ
เออ เราเกือบจะชนะเขาแล้วไฟต์กลางอ่ะใช่ไหม
ครับ
โอ้สี่ยกนี่สามยกป่ะ เรามีแผลแตกยกไหนนะวันนั้น
ยกสองยกสามครับ ยกสี่
อ๋ออ๋อแต่ว่ามันยังไม่อันตราย แต่สามยกเราไปไกลแล้ว แล้วกรรมการยุติยกไหน
ครับ
ไฟต์สองอ่ะ
ยกยกสี่ครับ
ยกสี่กรรมการจับแตกวันนั้นแตกที่บริเวณ
ตามนี่ครับตามคิ้ว
อ๋อ คิ้วเปลือกตาใช่ไหมเออก็เลยแบบอันตราย เกือบชนะ อ่ะแล้วไม่เป็นไร ไฟต์นี้เป็นไงการเตรียมตัว
ก็เต็มที่ครับ
อ่า ซ้อมกับใครบ้าง
มีน้องๆที่ค่ายแล้วก็มีบอลแสงมณีครับ
อ๋อ
มาช่วยปั้มด้วยครับ
โอ้ตัวหลักๆก็คือแสงมณีเนี่ย ไฟต์นี้แสงมณีร่างกายเป็นไง โอเคไหม
ก็โอเคครับ
เริ่มเริ่มกลับมาแล้วนะ เจอตะเภาแก้ว แต่ว่าเรานี่ชกวันนี้ก่อนนะครับ น้ำหนักตัวสอบจากห้องมาได้เท่าไหร่ร้อยวันนี้ต่อร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ก็น่าจะพอดีครับ
ไม่มีปัญหาเนอะเพราะว่ากุมารดอยเห็นบอกว่าทำหนักต่ำสุดได้เท่าไหร่ตอนนี้
ครับ ก็ร้อยสิบเจ็ดสิบแปดครับ
โอ้สิบเจ็ดสิบแปดยังทำได้ แต่ดูตัวคุณใหญ่มากเลยนะ เออ แต่ว่าทำหนักเก่ง
ครับ
ร่างกายสมบูรณ์นะไฟต์นี้
ครับผม
ไฟต์ล่าสุดเป็นไง
ชนะดีเซลเล็กมาครับ
อ่า วันนั้นนี่ชกน้ำหนักเท่าไหร่ยี่สิบสองนี่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบอ๋อยี่สิบเอ็ดต่อเขาสองปอนด์
ครับ
นะครับ แล้ววันนี้มีไม้เด็ดอะไรอ่ะจะสู้กับเสาเอกอ่ะเราเรายังไม่เคยชนะเขาเลย
ก็มีทุกลูกนะครับ
มาลูกหนักอะไรของเรามีหมด
ครับ
นะ มั่นใจไหมวันนี้
ก็มั่นใจครับ
มั่นใจนะ
ครับ
ร่างกายอะไรสมบูรณ์ทุกอย่างเพราะว่าได้เคลื่อนไหวร่างกายแล้วไฟต์หนึ่ง
ครับ
อ่ะสุดท้ายน้องชายปีนี้เราอายุ
ยี่สิบเจ็ดครับ
จากจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
ลดไฟต์นี้กี่กิโลสามโลมั้งได้ไหม
ได้ครับ
อ่า แค่สามโล แล้วเรามีชื่อลุ้นยอดมวยด้วยใช่ไหมบัง
ใช่ครับผม
เออรู้ปะเนี่ยเราเรามีโอกาสลุ้นยอดมวยนะ รู้ไหม
ครับ
ยอดมวยของก็
เมื่อวานเขามีประชุมกันของการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยนะ
ครับผมใช่ครับ
ครับ
รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
เพิ่งรู้ครับ
เพิ่งรู้เมื่อกี้
อ่าเพิ่งรู้เนี่ยแหละคุณคุณลุ้นยอดมวยด้วยนะ มีสิบนักชกเนี่ยเขาส่งรายชื่อคุณเนี่ยลุ้นยอดมวยด้วย
ครับ
เออ ถ้าถ้าวันนี้ชนะเนี่ย มีโอกาสเหมือนกัน
โอกาสสูงเลยครับ
ครับ
อ่าดีใจไหมเนี่ย
ก็ดีใจครับ
อ่าอ่าพูดอะไรกับแฟนมวย
ก็
ขอแรงใจเชียร์หน่อยวันนี้เรามีโอกาสลุ้นยอดมวยเนี่ยจะชนะ
วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับ
ก็ผมจะทำให้เต็มที่ครับ ไม่ไม่ให้ผิดผิดหวังครับ
อ่า นี่คือกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์เดี๋ยวให้น้องไปอ่าชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับกุมารดอย อ่า นี่เป็นอีกคนนึงได้ลุ้นยอดมวย อ่าเสาเอกสวัสดีครับ อ่า เป็นไงบ้างเนี่ย โอ้โห คู่ชกเรานี่มาดูเนื้อตัวหลังๆก็ดีขึ้นมานะ
ครับ
แล้วเสาเอกนี่เป็นไงสามไฟต์หลังจำได้ไหมชกชนะใครบ้าง
มี
ชนะแตกกุมารดอย แล้วก็
อ่า
เสมอกุมารดอยแล้วก็มาชนะปืนกลครับ
อ๋ออุตสามไฟต์หลังเราก็ไม่แพ้ใครเลย
ครับ
นะครับ ผลงานก็ถือว่าร้อนแรงมาก
ใช่
ตอนนี้เรายังอยู่กับเชฟใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่เราซ้อมกับเชฟเป็นไฟต์สุดท้าย
ใช่ครับใช่ใช่
ก่อนที่เราจะย้ายไปอยู่ไหน
กับไปซ้อมอยู่เดือนละครับ
อ๋อ แต่ว่าพี่เล็กนี่เขาซื้อสิทธิ์เรานะนะครับ เป็นไงช่วงนี้ สภาพร่างกายสภาพจิตใจ
ก็ดีครับ
ก็ดีพร้อมทุกอย่าง
ครับ ครับ
น้ำหนักคุณมาสบายมากเลย
ครับ
มาเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเอ็ด
มาเกินอยู่จุดจุดสองเองครับ
โอ้โอ้สบายสบายไม่ต้องไปใส่ชุดแล้วมั้ง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวกระโดด
ใช่
สักประมาณชุดหนึ่งหนึ่งก็ผ่านละแต่ว่าร้อยยี่สิบเอ็ดนี่กินอิ่มนอนหลับ
ครับ ได้ครับ
เพราะดูหน้าตาไม่ได้ไม่ได้ตอบอะไรมากมาย
ครับ
นะครับ และที่ค่ายตอนนี้เนี่ยของเชฟมีใครเป็นคู่ซ้อมเราบ้าง
ก็มีมีพี่เพชรบัวทองครับ
เพชรเพชรอุทองเหรออ๋อเพชรอุทองซ้อมเชฟเหรอ
ครับ ครับ
อ๋อแล้วใครอีก
แล้วก็น้องๆในค่ายครับหลายคน
อืมอืมอืม
พวกอีพวกอีสานใต้บุญหลายอย่างเงี้ยครับก็ช่วยกันปั๊ม
อืมอืมอืมส่วนใหญ่เนี่ยเราต่อยต่อยกับกุมารดอยเนี่ยเราชนะลูกไหน จุกจิกเนอะ
ก็ ก็จุกจิกฝีมือครับ
อ่าอ่าคือไม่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 ปะทะตรงๆกุมารดอยน่ากลัวตรงไหนบ้าง
ครับ ก็อาวุธหนักครับ
อ่า
ถ้าถ้าผมไม่พลาดโดนหมัดก็ ก็เก็บผมยากอะ
เออ คือเราจะถ้าเราจะแพ้เนี่ยก็แพ้ลูกเดียวคือโดนหมัด
ก็แพ้แพ้โดนหมัดนะครับ
อ่า
ก็โดนอะไรโดนนับอะไรประมาณนี้ครับ
เออแต่ถ้าไม่ได้โดนหมัดโดนนับนี่
ถ้าไม่โดนนับก็
ฝีมือความเร็วเราเราไปก่อนแน่แหละ
เร็วกว่าใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ผมมั่นใจแล้วเนี่ยวันนี้ <laughs> นะครับ ทุกอย่างพร้อมหมด เห็นมีอัดฉีดด้วยนี่
อ๋อ ครับ
ใครอัดฉีด
ก็ที่แรกครับก่อนชกมีมีให้แล้วครับสองหมื่น
อ่า ก่อนชก โอ้
แต่ว่า
ขึ้นขึ้นมายังไม่รู้ใครเป็นต่อเป็นรองอัดฉีดก่อนเลย
ใช่ครับ ก็
อ่า
ชนะก็อาจจะมีเยอะมีมีเยอะกว่านี้ครับ
อ่า
อันนี้ก็เขาให้แบบขวัญกำลังใจก่อนชก
อ่า โอเค โอ้ทรงผมนี่วัยรุ่นด้วยนะ อ่า อ่ะ ส่งท้ายครับปีนี้น้องชายอายุ
ยี่สิบสี่แล้วครับ
จากจังหวัด
นนทบุรีครับ
ปล่อยๆประมาณเท่าไหร่
ประมาณห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ยครับ
นี่ก็พอๆกันนะ
พอๆกัน
กุมารดอยก็เนี่ยห้าเจ็ดห้าแปด
ครับ
อ่ะฝากแฟนมวยหน่อยครับ เราแฝดพี่หรือแฝดน้องเนี่ย
แต่พี่ครับ
แฝดพี่อ่ะฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับ ก็แฟนมวยติดตามตัวเองนะครับ ก็วันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับผมก็ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอเค ขอบคุณครับอ่า